เอาตอนหมูด้วยหมูสับอร่อยหมูชิมดูสิขออภัยได้อะไรกินหนพูดได้กินแซ่บจัดไก่วะสั้นหมายความว่ายังไม่ดีขึ้นเหรอนหนหาสซนน้ำฮ้อนๆตองนี้จังป้าป๊าบอกว่ากินนิดหน่อยพอดีแหละข้าวนี่อุ่นมามีแค่นี้นะวันนี้ไปเปิดก็ดีใจนะเด็กๆตักข้าวไปไม่งั้นก็จะเป็นข้าวเย็นเราชอบกินหุงข้าวใหม่ๆเนาะ เรามากินกลับมากกว่านะคะอืมเต็มคอลลาเจนด้วยปลาน้ําลึกกินปลามันต้องลุยมือพี่น้องอ๋อที่แรกว่าจะตำพริกแบบบ้านเราอืมไม่เอาไม่เอานี่นแกงใต้ใส่เลยน้ำปะลาหยกคุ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 กน้ำร้อนลงติดฝานะคะใส่สุรสนิดนึงแซ่บเลย

อย่างว่าโบ้ยโบยอยากให้กำลังน้อยชมพี่น้องเลยกำลังน้อยชมมามาว่าไงนะอะสวยสวยโอเคโอเคโอเคอัะยังออกเสียงนี่มามาตื่นมามามาชวยพาดาโอ้ยมันก็แบบพี่นาองแรกละจินบ้านเราพี่นางเด็กชายคนน้องโอ่ยอย่าให้ตูอยาวปวดตัวเลยนี่เส้เนี่ย Ik gaan beginnen met soep te drinken en dan echt naar eten te drinken. Dus morgens mm. ja, drinken we altijd soep. Dus middag zou we moeten wow. eten. Zal ik die daar? pa. Ja, morgens ja, drinken we soep. Mooi. Aan, deo, deo okay, man, ja. Maar die ga ik zo ophalen. Wanneer? Zit jou Morgens we wakker Onze is Zo mooi. En dan deel één deel man oké, in. En dan Dan maar doen we naar Ga เหมือนกับกราลังกลัวกลัวเขาแย่งกินน uh, ่ะตักท uh, yeah. uh, ุกอย่างใส่ชามให้หมดแล้วก็กินไม่ต้องไปยืดล่ำเลนะคะแกงกะทิแกงจืดใส่ก็ใส่ไปหมดเราบอกว่าแกงจืดนะไว้ตักแกงกะทิแล้วก็ซดแล้วก็แกงจืดตามเขาบอกโอ้ยมันไปรวมอยู่บุ้งเดียวกันนั่นแหละว่าซันอันนี้คือชาบู Molven. Mmm. -hmm. Kan niet weten. Mmm. -hmm. Wat ik alleen. Molven. Heb... Wat ik heb gezien, heb was gewoon soep. Ik heb niets anders gezien. Mm -hmm. Ik Heb er niemand dat gezien. Binnen daar is het mooi. Want ik ben niet verder dan beneden in de school. Heb ik vind... met dat. Mmm. Mmm. คนบอกว่าเมื่เห็นนะซดน้ำเยอะๆลูกซุปอ่ะได้มีแรงลูกชายจะได้มีแรงไปเล่นสนุกห้ามเจ็บห้ามป่วยได้ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อีกแต่สองอาทิตย์เองนะคุณเก่งคุณว่บไม่ต้อวซุปแล้วมันไม่ต้ีงเวมามามากินอะไรต้องมีผัก อืมอร่อยหมตโวนี่โทรหาผ่านมาอันนี้ไหมกินจืดหม้อใหญ่มาแบ่งไปกิน อืมตะปาชิมานี hmm. mm ่นะลองชิมานี้มม้ยน่ปะใช่โอ้ยแต่ดูางีอดอร่อยไหมูดถึงแกงคั่วกิ้งไมน่าไรคั่วกิ้งปลาเวลาซื้อปลาไอเนื้อเนื้อปลา อันเนื้อปลาอะไรนะเนื้อปลาโดลี่นะจ๋มาแล้วก็มาคั่วกิ้งแห้งๆฝรั่งชอบกินอยู่เด้อแต่พูดถึงเดานี้ก็กินทุกอย่างอยู่แล้วเนาะถ้าไม่ใช่มันๆนะเนื้อสตูว์บาร์มันกัเม่อสตอิเนนยานดิเด

จ้าสาวสว่างเคยบอกแม่อยากกินอะไรก็จัดห้างจริงนะหัวอกคนเป็นแม่ปากบอกอยากกินอะไรซื้อมาสิเหมือนกันเลยพี่นางเดี๋ยจ๋าบอกลูกนะถ้าเขาไม่ซื้อมาแล้วไอ้คำพูดของลูกก็จะติดอยู่ในหัวเรานะเสร็จแล้วพอวันไหนอารมณ์ดีอ้าวแม่ทำแล้วเด้อเมนูลูกยากน่ะเอิญลูกมากินค่ะนะซีเป็นสั่งสั้นซ้า เอาไปแต่งเนื้อหรือ,อ,อเขาต้องต้องุกพมุกนะความสุกได้ทำอืมขนาดวันนั้นลูกวิ่งมาเบสห่อปอเปี๊ยะแล้ววิ่งมานั่งกินสดแล้วก็มานึกถึงสมัยเด็กตอนเด็กๆเ,เขาตอนเล็กๆเ,เวลาผัดปอเป,ปี๊ะยะไส้ปอเป,ปี๊ะยะเนี่ยเขาจะตักไส้กินแล้วก็อไอ้ที่แห้งห่อสดๆยังไม่ทันยังไม่ทันได้ เขาเรียกว่าไงได้ทอดเขาจะนั่งกินอย่างนั้นเขายังมานั่งมองนึกถึงไมเด็กเขาตอนเขายังบูดื้อนะตอนยังอยู่กับพ่อกับแม่อนทบอรั่าง็ินก้าน่เชบตรนด้านนอกนน่ามรัน่งฉีดแผ่นปอเปี๊ยะให้แม่แล้วก็กินไปเรื่อยสมัยเด็กไม่จ้าหยาไม่จ้าก็ไม่้จพับกด เจะวิ่งตัวนี้เหรอคิดสูบอยากขวดีจะหั่น1/2เสียด้วยแต่เมื่อมาวานนี้บอกเลยว่านาะเข้าใจความรู้สึกเลยลูกสาวเกงจืดหมอลูกแวะมาเอา ดินทา,าอะไรได้ยินนะพะอซาน,นโว้ยตอนหน้าก็น,นินทานรับหลังกั็ดินทานรักลูกมากแอง่แกจะไม่เดินมาเอาแกงจืดลูกแกงจ,จืดเหลือ <c oughs> แ, <antioxidants> แต่หมูนะก็เช็ดลูกเดียวไม่ยัดไส้สูไม่ชอบกินผักกันอยู่แล้ว นั่นไปไหนอยู่บ้านเปล่าอยู่บ้านเปล่ากาลูกไปรอดไหนวันนี้อีแม่ช่างหรอไอแม่ทานข้าวให้อร่อยขอบคุณข้าลูกที่ออกอยู่ที่แค่ทำให้ริงแม่แม่ใช่ไหมครับครับรับไปวิ่งกูัวมั้ยไปดูการซื้อเนอมากลวมั้ยตามชุด น้องถามมาแวะเข้ามา,มามูหม